อาเลมานี่ยืนยันกาบีต่อสัญญาใหม่อย่างแน่นอน ยอมขาดใจ Liverpool มาเน่กับภารกิจเสี่ยงตายเพื่อชาติในครั้งนี้ ความภาคภูมิใจของทาง Liverpool แฮนเดอร์สันเข้าวังรับเครื่องราชนะ ประกาศตารางการแข่งขันใหม่ สี่ เกมของทาง Liverpool ในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันทางมาเตล อาเลมานีผู้อำนวยการฟุตบอลของบาร์เซโลนายืนยันว่ากาบีกองกลางดาวรุ่งจะต่อสัญญาใหม่กับทีมอย่างแน่นอน โดยอนาคตของแข้งวัยสิบปีรายนี้ไปที่ถกเถียงกันอยู่ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา โดยสัญญาฉบับปัจจุบันจะหมดลงในช่วงเดือนมิถุนายนปีหน้า ซึ่งสโมสรในอังกฤษหลายทีม ไม่ว่าจะเป็นทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ Liverpool และก็ Manchester United ต่างจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยก่อนหน้านี้ทางโจนลาปอร์ต้าประธานสโมสรออกมาพูดถึงเรื่องการต่อสัญญาของทางกาบีว่าการเจรจานั้นดำเนินไปด้วยดี และก็มั่นใจนะว่าจะบรรลุข้อตกลงกันได้ในครั้งนี้ ซึ่งล่าสุดทางอาเรมานีออกมายืนยันอีกเสียงนะว่าแข้งลูกบอลจะต่อสัญญาใหม่กับทางเจ้าบุญทุ่มอย่างแน่นอน โดยมีเค้าโครงของข้อตกลงกัน เรามุ่งมั่นอย่างเต็มที่ในการจัดการสถานที่นี้ และเขาก็อายุเพียงแค่เจ็ดปี และเรานั้นกำลังรอให้เขาอายุ สิบแปด ปี ในวันที่ ห้า สิงหาคมนี้ ดังนั้นเขาสามารถจะเซ็นสัญญายาวได้มากกว่า สาม ปี เรามีรายละเอียดเล็กน้อยที่ต้องจัดการ แต่เรานั้นจะดำเนินการได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กาบีจะอยู่กับทางบาร์เซโลนาต่อไปในครั้งนี้ สักครั้งหลายคนมีความคิดนะว่าอยากจะทำบางอย่างเพื่อชาติบ้านเกิดของตนเองบ้าง แม้ว่าจะไม่ได้เงินมีเงินมากมายก่ายกองอะไรมากมายก็ตาม นักฟุตบอลอาชีพเองก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ถึงแม้ว่าการเล่นกับทางสโมสรจะทำให้พวกเขาได้ค่าเหนื่อยจนเอาไปซื้อของหรูหราได้ แต่การทำประโยชน์เพื่อบ้านเกิดก็เป็นสิ่งที่ล้ำค่าไม่แพ้กันโดยทางซาดิโอมาเน่ปีกคนใหม่ของทางบาเยิร์นมิวนิกก็เป็นหนึ่งในนั้น เขาทุ่มเทอย่างเต็มที่อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกับทางสโมสรต่างๆ หรือกับทีมชาติเซเนกัล และล่าสุดนั้นก็เปิดเผยได้ว่าถึงขั้นพร้อมที่จะสู้เพื่อบ้านเกิดจนแม้ว่าจะต้องเสียชีวิตไป ก็ไม่นึกเสียดายแม้แต่นิดเดียว โดยกันนี้ย้อนกลับไปในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นหรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อของแอฟริกันเนชั่นคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เตะกันเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา มาเน่นั้นเคยมีอาการกระทบกระเทือนทางสมองในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่เจอกับทางเคฟเวิร์ฟจากการที่เขาชนกับทางโวซินยาผู้รักษาประตูของเคฟเวิร์ฟทำให้เขาต้องโดนเปลี่ยนตัวออกจากสนาม หลังจากที่เพิ่งทำประตูแรกให้กับทางทีมในเกมนั้นไปได้ไม่นาน แม้ว่าสุดท้ายแล้วเซเนกัลจะชนะไป สองต่อศูนย์ แต่นั่นก็เป็นชัยชนะที่สร้างความเครียดให้กับทางเซเนกัลพอสมควร เพราะหากต้องเสียแนวรุกคนสำคัญที่สุดคนหนึ่งของทีมไปแล้ว มันก็อาจจะทำให้พวกเขาต้องจอดป้ายตั้งแต่รอบต่อไปเลยก็ว่าได้ ซึ่งในเวลาต่อมาแพทย์ก็แนะนำนะว่า มาเน่ควรจะต้องพักรักษาตัวอยู่เฉยๆสักห้าวันนะ ซึ่งแน่นอนว่า Liverpool เองก็กลุ้มกับสถานการณ์ดังกล่าวเช่นเดียวกัน เพราะจนถึงตอนนั้นพวกเขายังมีลุ้นแชมป์ในรายการ สองพันยี่สิบเอ็ด ครบทั้ง สี่ รายการ ดังนั้นหงแดงเลยต้องการจะให้มาเน่ได้พักตามที่แพทย์แนะนำ ซึ่งพวกเขาก็จริงจังกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ถึงขั้นกดดันสมาพันธ์ฟุตบอลเซเนกัลด้วยว่าอย่ารีบร้อนใช้งานมาเน่และส่งจดหมายไปหาสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติเลยทีเดียวโดยมาเน่ได้เผยได้ว่าผมเนี่ยไม่เคยพูดเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้นเลยนะ แต่ตอนที่ได้รับอาการบาดเจ็บในเกมกับทางแคปเวิร์ฟและมีอาการกระทบกระเทือนทางสมองนะ Liverpool กดดันไปยังสมาพันธ์รวมถึงเขียนจดหมายไปหาฟีฟ่ากันอีกด้วย เพื่อบอกว่าผมจำเป็นต้องได้พักอย่างน้อย ห้า วันในครั้งนี้ มันคงจะไม่มีปัญหาอะไรถ้าไม่ใช่ว่าต้องการจะพัก ห้า วัน จะทำให้มาเน่ต้องอดลงเล่นในเกมรอบก่อนรองชนะเลิศ อีควอทอเรียลกินี ซึ่งทางมาเน่ก็ไม่ได้เห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่องนั้น ถ้าผมต้องพักตามนั้นก็หมายความว่าผมจะพลาดในรอบก่อนรองชนะเลิศ ทีมแพทย์ของทีมชาติของเราก็ต้องทำตามกฎกันอีกด้วย แต่ตอนที่พวกเขาบอกกับผมว่าต้องพักนะ ผมก็ติดต่อไปหาโค้ชและพูดเองเลยนะว่าเฮ้ยหมอไม่อยากจะให้ผมลงเล่น แต่คุณต้องใส่ชื่อผมเป็นสิบเอ็ดตัวจริงนะมาเน่จริงจังกับการภารกิจเพื่อบ้านเกิดเป็นอย่างมาก จนถึงขั้นยอมตายเลยด้วยซ้ำไป รวมถึงรับปากคนใหญ่คนโตในวงการฟุตบอลเซเนกัลนะว่า ถ้าเกิดตนต้องตายจากการเล่นเกมนี้ อีกฝ่ายก็ไม่ต้องรับผิดชอบเลยแม้แต่นิดเดียว จากนั้นผมก็ติดต่อไปหาท่านประธานสมาพันธ์ และบอกกับเขานะว่าประนั้นจะเป็นต้องนัดหารือกัน เพราะอยากจะเล่นเกมนี้ ผมยอมสละชีวิตของตนเองเลยนะ ผมบอกไปด้วยนะว่าผมรู้ดีว่าผมไม่ควรจะลงในเกมนี้ แต่มาเซ็นสัญญากันเลยดีกว่า มันจะเป็นความรับผิดชอบของผมเอง ผมจะสัญญาให้เลย ถ้าเกิดผมตายขึ้นมา พวกเขาก็สามารถบอกได้ว่ามันเป็นความผิดของผมเอง ไม่ใช่ความผิดของใครทั้งนั้น ตอนแรกพวกเขาบอกว่าซาดิโอ นายเล่นไม่ได้หรอกนะ แต่ผมก็ตอบกลับไปว่าไม่ไม่ไม่ มันไม่จำเป็นต้องคิดถึงเรื่องนั้นกันเลยนะ หลังจากมันยังมีท่าทีนะว่าเขาจะไม่สมหวัง มาเน่ก็ไปกดดันกับทางโค้ชเพิ่มเติม จนสุดท้ายแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จ ตอนนั้นมันเป็นเวลาสักตีหนึ่งหรือตีสอง ทุกคนก็ตื่นตระหนกเป็นอย่างมาก และผมก็พูดขึ้นว่าโค้ชครับ ผมรู้ดีว่าขนาดคุณเองก็ยังกลัว เอาเป็นว่าถ้าเกิดผมตาย หรือเกิดอะไรขึ้นมานะ คุณก็แค่เขียนจดหมายที่บอกว่าผมอาสาเล่นเกมนี้เองก็ได้ ทุกคนกระวนกระวายดูที่สุดเลย ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้สัญญาอะไรแบบนั้นหรอกนะ แต่พวกเขายืนกรานนะว่าไม่ไม่ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ แต่ผมพร้อมที่จะลงเล่นเป็นอย่างมาก ดังนั้นแพทย์ก็เลยบอกว่าโอเค งั้นเอาไว้มาตรวจกันในตอนเช้าของวันแข่งขันก็แล้วกัน พอถึงเช้าของวันนั้นเราเลยทำการสแกนกัน ก่อนจะส่งผลตรวจไปให้กับทางสมาพันธ์ฟุตบอลแอฟริกา ฉะนั้นพวกเขาก็ไปเช็คกับแพทย์อีกที ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะ ตอนนั้นแพทย์เลยบอกว่าโอเค คุณลงเล่นได้ ผมว่ามันคงจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนสำหรับเขาก็ได้มั้ง ถ้าเกิดผมทำสัญญาแบบนั้นขึ้นมา ขอบคุณพระเจ้าที่ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี ท้ายสุดแล้วทางเซเนกัลก็เอาชนะทางอิควอเทรีย กินีไป สามต่อหนึ่ง โดยที่มาเน่ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมนั้นกันอีกด้วย ก่อนที่ทางทัพสิงโตแห่งตรังกาจะเดินหน้าต่อไปจนคว้าแชมป์แอฟริกันคัพออฟเนชั่นสมัยแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของพวกเขามาครองได้ในครั้งนี้ จอร์แดนแฮนเดอร์สันกัปตันทีม Liverpool ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์เป็นการตอบแทนคุณงามความดีหลังเป็นกำลังสำคัญผลักดันให้นักเตะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษร่วมกันสละค่าแรงมอบให้กับหน่วยงานด้านสาธารณสุขของประเทศต่อสู้กับการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยทางแฮนเดอร์สันมิดฟิลด์ทีมหงส์แดง Liverpool เดินทางไปพระราชวังบักกิงแฮมพาเลซเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเพื่อรับเครื่องราชชั้น Member of British Empire หรือว่า เอ็ม บี อี จากพระหัตถ์ของเจ้าชายวิลเลียม The Duke of Cambridge หลังจากที่เขาเป็นตัวตั้งตัวตีเรียกร้องให้เพื่อนร่วมอาชีพร่วมแรงร่วมใจมอบรายได้ส่วนหนึ่งซึ่งรวมแล้วเป็นเงินทั้งสิ้น สี่ ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทนำไปต่อกรกับทางโรคระบาดในครั้งนี้ นับเป็นเกียรติอย่างสูงสุดของสำหรับผมที่มีส่วนร่วมกับหน่วยงานด้านสาธารณสุขของประเทศผมได้ยินนะว่าสตาฟของพวกเขาเผชิญกับความท้าทายและเงินบริจาคจะช่วยพวกเขาได้มากเลยนะ ผมมีทำทุกอย่างเพื่อจะทำเพื่อการกุศลเท่าที่ผมจะสามารถทำได้เพื่อเป็นจุดแสงสว่างให้กับการทำงานที่น่าทึ่งแบบนี้และเพื่อสนับสนุนหน่วยงานด้านสาธารณสุขในครั้งนี้ให้เดินหน้าต่อไป โปรแกรมแข่งขันในพรีเมียร์ลีกของทาง Liverpool สี่นัดในช่วงเดือนสิงหาคมและก็เดือนกันยายนตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงตารางแข่งขันใหม่นะโดยโปรแกรมในบ้านนัดแรกของทางหงส์แดงกับทางคริสตัลพาเลซจะคิกออฟในเวลา ยี่สิบนาฬิกาจะเป็น สองนาฬิกาของเวลาประเทศไทยในวันจันทร์ที่ สิบห้า สิงหาคมณ สกายสปอร์ตโดยทีมของทางเจเก้นคล็อปนะฮะจะลงเล่นในเวลาเดียวกันในวันจันทร์ถัดมาในวันที่ สิบสอง สิงหาคมพวกเขาจะพบกับทาง Manchester United ที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดพวกเขาจะไปเยือนเอเวอร์ตันในวันเสาร์ที่ สาม กันยายนโดยเวลาคิกออฟจะขยับไปเวลา สิบสองจุดสามศูนย์ น.เวลาประเทศไทยก็ประมาณ สิบแปดจุดสามศูนย์ น.ตามเวลาของประเทศไทย บี ที Sport ถ่ายทอดสดในขณะที่ทริปเยือน chelsea ตอนนี้จะเล่นในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยายนและเริ่มในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ส่วน บี ที Sport จะรับหน้าที่ถ่ายทอดสดที่แอนฟิลด์นะฮะกับทางนิวคาสเซิลที่ยังคงเล่นในเวลา ยี่สิบนาฬิกาของวันพุธที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมโดยเกมเปิดสนามของ Liverpool ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ในเกมเยือนฟูแล่มนั้นมีการยืนยันนะว่าเวลาคิกออฟในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันเสาร์ที่ หก สิงหาคมช่อง บี ที Sport ถ่ายทอดสดซึ่งเวลาทั้งหมดในข่าวนั้นเป็นของอังกฤษและถ้าจะเป็นเวลาของประเทศไทยต้องบวกไปอีก หก ชั่วโมงนะฮะอย่างเช่นอังกฤษเตะตอน ยี่สิบนาฬิกาของทางไทยก็เตะเวลาตีสองนาฬิกาเป็นต้นไป และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ